สวัสดีฮะทุกคน พอดีว่า ผมไปเจอข่าวในโซเชียลมีเดียข่าวหนึ่งครับพออ่านหัวข้อข่าวแล้วค่อนข้างที่จะตกใจเลยทีเดียวครับเพราะว่า มันเป็นข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดชนิดหนึ่ง แน่นอนครับว่าในช่วงนี้บ้านเราอะครับก็กำลังครับเจอกับโรคระบาดชื่อว่าโควิด -19 กันอยู่นะครับแล้วพอดีผมไปเจอข่าวตัวนี้อีกก็กลัวว่าอนาคตนะครับโรคชนิดนี้ครับมันจะแพร่ระบาดเข้ามายังประเทศไทยได้ด้วยนะครับ โดยที่รายละเอียดของข่าวอะครับจะยังไม่ระบุ ข้อมูลชัดเจนนะครับเพียงแค่เขายกตัวอย่างว่ามันมีเคสเกิดขึ้นที่ประเทศสาธารณรัฐคองโกนะครับซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกา นะฮะมีเคสว่ามีหญิง สาวไม่ใช่สาวครับมีคนไข้เป็นผู้หญิงรายหนึ่งครับเข้ารับการรักษาตัวนะครับเนื่องจากเธอมีอาการคล้ายกับการเป็นโรคไข้เลือดออก ทีนี้ทางทีมแพทย์นะครับก็ได้ ทำการรักษานะครับโดยคาดว่าน่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก แล้วก็โรคอีโบลานะครับพยายามที่จะหา นะครับที่มาของโรคตรงนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าผลแลบนะครับออกมานะครับ เพาะเชื้อออกมาครับว่าเอ๊ะเป็นโรคอีโบลาหรือเปล่าปรากฏว่าผลแลบออกมาเป็นลบ และ เจ้าของคนไข้นะครับที่ชื่อว่าดร.รองศาสตราจารย์นะครับดร.ชองนะครับ ซึ่งเป็นแพทย์นะครับผู้ค้นพบโรคอีโบลาตรงนี้นะครับได้ ชี้แจงว่าโรคนี้ครับ เป็นโรคชนิดใหม่นะครับโดยใช้ชื่อว่า ฟังดีๆนะทุกคน ชื่ออาจตอนนี้อาจจะยังไม่ชินหูเท่าไหร่แต่ว่าอนาคตไม่แน่นะทุกคนเพราะว่า โรคเนี่ยครับค่อนข้างที่จะรุนแรง คือชื่อนะครับโรคชนิดนี้ครับ เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่โดยเขาตั้งชื่อว่า Disease X นะฮะ โดยที่เขาบอกว่าความร้ายแรงของมันนะฮะแรงกว่าไวรัสโควิด -19 นะครับ ขณะที่คนติด ไวรัสตัวนี้นะครับมีโอกาสจะเสียชีวิตนะครับ 50-90% เลยนะทุกคน ดังนั้นผมมองว่าโอ้โหถ้ากรณีนะครับ มันเกิดการระบาดขึ้นมานะครับเหมือนกับโรคโควิด -19 ตรงนี้ มันจะสร้างความสูญเสียให้กับมวลมนุษยชาติค่อนข้างใหญ่หลวงทุกคนคิดดูนะครับ คนติดโรคชนิดนี้ครับ100คนนะครับมีโอกาสเสียชีวิตถึง 50-90% นะทุกคน และแน่นอนอย่างเช่นวันที่ผมติดตามข่าวสารของโควิด -19 หรือโควิด -19 ณ ตอนนี้นะฮะ ประเทศไทยมีข้อมูลสถิติสะสมว่ามีผู้ติดเชื้อแล้วอยู่ประมาณ 8,000 กว่าคน ทุกคนลองคิดดูครับไม่ต้องเอาตัวเลข 90 ก็ได้เอาตัวเลขแค่ 50% 50% ของ 8,000 นี่ก็คือ 400 นะทุกคน คนจะเสียชีวิต 400 คนเป็นอย่างต่ำ นี่ผมก็เลยถึง อยากจะมาแชร์นะครับ โรคชนิดใหม่ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ รับทราบข้อมูลกันก่อนที่ มันจะมีการระบาดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เตรียมตัวได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนไปวิตกกับมันมากนะครับ เพียงแค่อย่างน้อยเป็นข่าวสารนะครับ ด้านหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำหรือนำมาเล่าให้กับทุกเพื่อนๆทุกคนได้รับทราบเนาะ ก็ มีเท่านี้ครับ ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่อัปเดตกว่า ผมก็จะพยายามที่จะถ่ายทอดผ่านคลิปบน YouTube ให้ทุกคนนะได้รับทราบกันครับ ข้อมูลอาจจะผิดพลาดยังไง หรืออาจจะไม่ครบถ้วนยังไงต้องขออภัยด้วย สุดท้ายก็ นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนกรณีที่มีข่าวสารใหม่อัปเดต รวมไปถึงคลิปที่ผมไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย